จนต้องแบบเออรู้สึกว่าซื้อมาแล้วมันใช้ได้จริงใช้งานได้จริง นี่นี่แต่ก่อนนั้นอันนี้ก็ตีลายนก
อื
นี่
ม
อันนี้มันมีมันมันมีแต่แสงวับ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 แต่กะนกมันไม่ได้กลัวอันนี้อันนี้ก็ตีลายนกนะที่ซื้อมา ก็เลยแบบอุ๊ยตั้งไว้ว่าซึ่งไปไปเจออันนี้มา TikTok มันเป็นโซลาร์เซลล์ซึ่งมันมีแสงมันมีเสียง เวลามันหมุนมันจะวับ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 ซึ่งนกแสงแดดมันจะทอนกับกระจกวับวิบวิบวับวิบวับ
คืออันนี้มันมีทั้งเสียงทั้งแสงเลยนะ
ใช่ซึ่งกา มันเป็นโซลาร์เซลล์กัน มันไม่ใช่ว่าแบบ มันไม่ต้องเดินได้ไฟ เสียงมันก็ จะดังแบบเสียงนกกัน นกวัวนกตกใจแบบในโรงหมู่บ้านนี่นกไม่ก้าวเกเลย
จริง
ใครอยากได้นะครับเครื่องลายนก ติดตั้งง่ายใช้งานได้จริงแบบโซลาร์เซลล์ ส่งร้อยบาทไปกดได้เลย แบบบ้านในนกหมากนกพีราบนกโจกัน จัดได้เลย ไม่ต้องมาแต่ลางขี้ลางเลยอยู่ก็คือเอานี่ไปติดไว้ข้างๆบ้าน นกอยู่ตรงไหนเราติดตรงนั้น เดี๋ยวนกมันจะไม่มาอยู่ตรงนั้นซึ่งก็เป็นโซลาร์เซลล์มีเสียง ซึ่งก็มีแบบแสงแดดที่มันกระทิทบกระจกวิวับวิวับนกกระเจิงผมบอกเลย